ครับผม
เหมือนยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้น
ว่าไงจ๊ะน้องโปรด
ช่วงนี้โอเคครับผม ก็
กลับมายิ้มได้อีกครั้งเลยนะ
กลับมาอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะเราสัมภาษณ์กันทุกหนึ่งอาทิตย์
เอาโอเคกันจะสัมภาษณ์พอดี
ใช่ใช่ใช่กลับมาแบบ
ดูแลให้จ้ะ
ตั้งใจทำงาน
ดีขึ้นเรื่อยๆ ใช่ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
แต่ว่ามันก็ยิ้มออกได้มากขึ้นกว่าเดิมไหม
จะช่วยร่วมให้กันที่นะ
ยิ้มออกได้มากขึ้นกว่าเดิม ก็พยายามยิ้มอยู่ทุกวันนี้
อ่า <laughs> ทำไมต้องใช้คำว่าพยายามครับ
ใช่ ไม่ก็คือทุกคนก็อยากเห็นเรายิ้มไงเราก็แบบว่า
เออ
คือเรา มันเป็นช่วงที่เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรเดินผ่านจุดต่างๆมาอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็ได้กำลังใจที่ดีค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะเลยเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกวันนี้เดินห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมีคนเดินเข้ามาบอกเนี่ยจับมือแล้วบอกว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วเราเราตอบเขาแล้วไงว่าผมไม่ได้เป็นไรนะครับอะไรอย่างงี้ป่ะ
บอกว่าก็ได้คือเขาเขาบอกเราสู้ๆเขาให้กำลังใจเราก็บอกว่าขอบคุณครับอะไรอย่างงี้ครับใช่ใช่
อ่า อืม อ่าเป็นไงบ้าง
เยอะเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบว่าหาสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าปกติเนี่ยคือเรารู้สึกว่า มันแบบ มันเป็นกำลังใจในชีวิตเราเหมือนกันคือมันเป็นเหมือนสิ่งที่เติมไฟในชีวิตเราเหมือนกันอะไรที่เราเคยรู้สึกว่าเฮ้ยเราท้อเราเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งมีคนมาให้กำลังใจเราก็แบบ อยากจะลงไปทำมันให้เต็มที่อยากจะเป็นแบบว่าคือเขาคงเห็นเราแบบ ดูแบบยิ้มน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแต่จริงๆคือเราก็พยายามอยู่พยายามแบบโอเคขึ้นในทุกๆวันไม่ใช่แบบว่าเราจะเศร้ากับมันไปเรื่อยๆไม่จริงหรอกครับคือผมรู้สึกว่าคนเราต้องใช้ชีวิตต่อ
เออจริงๆคิดไหมว่าวันหนึ่งจะมาถึงจุดที่แบบว่าเขาเขาเขามาให้กำลังใจเราเยอะมากมายขนาดนี้
เฮ้ยจริงๆแล้วปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็คือจะมีแฟนคลับมาคอยให้กำลังใจอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเฮ้ยอย่างใน LINE Square หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคนมาบอกว่าพี่โอบวันนี้ทำงานสู้ๆนะขอให้เป็นวันที่สดใสของพี่โอบนะอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์หรือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นปกติอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนแบบมันเป็นการฮีลใจกันในระดับแบบมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับแต่ว่าโสดมันแซ่บเหมือนกันนะเราอะ
ใคร
ฮะ
รูปก็ไม่แผ่วเลยนะในอินสตาแกรม
อ่า
ก็ไม่ได้โชว์อะไรเลยทุกคนมานั่งโฟกัสเอง
อะไรเงี้ย เออยังไงครับ
คือละ
อันนี้เป็นรูปเก่ารูปใหม่หรือรูปอัปเดตล่าสุดยังไงครับ
จริงๆแล้วก็เป็นรูปที่ค่อนข้างอัปเดตอยู่นะ
เออ
ก่อนที่จะตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ก็อยากจะเปลี่ยนลุคบ้างหรืออะไรก็คือแต่ว่าปกติเนี่ยเราก็แบบว่ามีลงบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างงี้แต่คือบางคนเขาก็
เออ
โฟกัส อย่างอื่น
เกินอ่า
แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจโชว์ใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจตอนถ่ายไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไร
เออ เออ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อะไรนะ
เกิดเวลาคุณคุณโดนโฟกัสอ่ะโดนเขาโฟกัสจุดอ่ะ
เราก็เลยคือบางทีตอนแรกเรางงก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราหรอหมายถึงว่าทำไมคนถึงมาโฟกัสที่มือเราแบบว่า
จุดอ่ะ
อ๋อคิดว่าคอมเมนต์เยอะกว่าเดิมอะไรอย่างงี้
เออ ใช่แบบว่าเฮ้ยทำไมคนมาโฟกัสที่มือเราว่า
เออ
เออ
เกิดอะไรขึ้นวะคือแล้วเราก็เลยแบบว่าถามทุกคนว่าทำไมหรอการที่เราแบบว่าแบบการที่เรามีมีเส้นเลือดที่มือเยอะมันเป็นยังไงหรอคือมันมันเกิดความรู้สึกอะไรกับพวกเขาหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอ้ยดูแล้วมันแบบ มันแบบมันขาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อา
มันขาอ่อนยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
หรือ หรือบางคนอาจจะกังวลว่า เฮ้ย เราผอมเกินไปจนเห็นเส้นเลือดที่มือชัดเกินไปหรือเปล่า
ไม่หรอกคือบางคนเขาก็แบบเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย บางคนเขาเป็นพยาบาลเนาะเขาบอกว่าโอ้โหเส้นเลือดแบบนี้นะมันหมั่นเคี้ยวมากเลยมันอยากแบบเปิด
เออ
ไอ วี ที่เส้นเลือดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมประมาณนี้
เออ แล้วแบบเคยสังเกตตัวเองไหม
ใช่
โอ้ นอกจากเส้นเลือดที่มือแล้วมีบริเวณไหนที่แบบรู้สึกเส้นเลือดขึ้นชัดเหลือเกิน อะไรอย่างเงี้ย
ที่เท้าครับ
จริงเหรอ <chuckles>
ใช่คือปกติถ้าสมมติว่าเราใส่รองเท้าแตะอะคือปกติอะที่เท้ามันชัดกว่าที่มืออีกเออ
อา
แต่ไม่มีอะไรที่มันเป็นคอมเมนต์ที่หยาบคายมา
ไม่มีไม่มีเขาก็แบบมีแซวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแซวว่าโอ้ยที่มือชัดขนาดนี้ที่อื่นจะชัดขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อา นั่นแหละ <chuckles> จะจะกระจิก
แล้วเราตอบไปว่าอะไรครับที่อื่น
ที่
เลย
ชัดขนาดไหน
ที่เท้า
อ๋อ
ใช่ที่เท้า
อันนี้เราแบบอย่างหลังนี่แบบคือโชว์ซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ไม่โชว์ไม่โชว์
มันเป็น มันเป็นธรรมชาติของเราหรือว่าเราตั้งใจแบบว่าอยากจะแบบคืนกำไรกับแฟน
คือเวลาคนมันมีบ้างมันก็แบบมีวับวับแวมแวมบ้างเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆหรือว่าเป็นเพราะว่าเราเที่ยวทะเลบ่อย
ใช่ไปเที่ยวทะเลบ่อยใช่ครับ
แต่ว่าโสดอ่ะในฐานะการันตีหน่อยว่าโสดเราแซ่บจริงไหม
โสดแล้วแซ่บจริงไหมหรอ ไม่รู้ให้ทุกคนเป็นคนตัดสินเอาละกัน
เออ
เออประมาณนี้
เรียกว่าแซ่บเกินร้อย
ไม่รู้เราก็ไม่ได้กล้าพูดอะไรขนาดนั้นหรอกใช่ครับ
ครับขอถามถึงซิงเกิลที่สองหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
อุ้ย
อืม
ครับก็ซิงเกิลที่สองนะครับเพิ่งถ่าย เอ็ม วี ไปเมื่อวานก็คาดว่าน่าจะปล่อยประมาณกลางเดือนหน้าครับผมประมาณช่วงประมาณยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ่าย เอ็ม วี มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ภาพสวยเนื้อเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใครเป็น ใคร ใครเป็นคนกำหนด story เอ็ม วีนี้
ใครเป็นคน story ใครเป็นคนคิด
อา
story อะครับคือเราก็ให้ทางทีมงานครับผมคิดมาเป็นทางผู้กำกับเขาคิดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาตกลงกันว่าเอ้ยจะเอาเป็นแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างงี้ครับ
ไม่ครับ เรามีส่วน ส่งใส่ไอเดียไปเยอะมากน้อยขนาดไหน story
ใส่ไอเดียไปจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเราให้เป็นความคิดเขาเป็นหลักเลยตอนแรกแล้วก็คือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะแก้แก้จุดนี้หรือเราอยากเพิ่มจุดนี้ลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยแบบว่ามาคุยกันแล้วก็เจอกันตรงกลางมันดีตรงที่แบบเราทำงานกับเขาง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไง
แล้วเพลง
เนื้อหาของเพลง
ครับ <laughs>
กลัวไหมกลัวไหมกลัวคนจะจับมาว่าเออมัน
อา ก็มา อาคนคนจะมา relate กับชีวิตเราไหม
มันมีอยู่แล้วล่ะแต่
อา
เออ
ว่าคือเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวรอฟังกันละกัน คือมันก็จะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ทุกคนน่าจะได้เห็นโอบในอีก
อา
part หนึ่งคือเพลงนี้เนี่ยน่าจะเป็น
เออ
part ในการโฟกัสด้านการร้องมากขึ้น
อะฮะ
คือรู้สึกว่าเพลงนี้คือเราเคยเราเคยบอกว่าเราอยากจะให้คนได้เห็นศักยภาพในการร้องเพลงของเรา เราก็เลยแบบว่า อยากร้องเพลงที่มันแบบให้มันดีอ่ะ แล้วคือโปรดิวเซอร์แต่งมาเขาก็บอกว่า เออน่าอยากร้องเพลงยากไม่ใช่หรออ่านี่ไง ยากพอไหมอะตอนโอบอัดเสียวปวดหัวเลย
ยากๆเลย
โอ้โหพี่ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้เนาะ แล้วมันก็มีการเล่าเรื่องด้วย การสื่อสารด้วย
อา
มันก็เลยค่อนข้างยาก
เราจะมาแนว vocal เลยเหรอ?
ไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันโอรู้สึกว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่โอแบบ ชอบแล้วก็ตั้งใจทำกับเพลงนี้มากๆคือรู้สึกว่า กระสุนเรามีจำกัดเนาะหมายถึงเวลาเราลงแรงลงเงินไปอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างมีจำกัดเราเลยอยากจะทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจและความชอบของเราจริงๆ
เออ โอ้พอตั้งใจมามากแล้วกดดันไหมในการทำงาน
ไม่กดดันหรอกครับอย่างที่โอบอกว่ามันเกิดจากความชอบเรามากกว่าคือวันหนึ่งเราทำเพลงนี้ไปแล้วเรารู้สึกว่าอีกสิบปีข้างหน้าเรากลับมามองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังชอบผลงานชิ้นนี้ของเราอยู่เราก็รู้สึกโอเคแล้วนะไม่ว่า feedback มันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบมันก็จบแล้ว
แต่ไม่ได้เอาเรื่องราวล่าสุดใส่ไปใน เอ็ม วี อะไรอย่างงี้ทำให้
อะไรนะอะไรนะ
มันเกี่ยวไหมมันเกี่ยวไหมมันมี
เรื่องราว
ไม่เกี่ยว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 ไม่มีไม่มี
เออ
อ่าถ้าเกิดมีใครเกิดเอามาโยงอ่ะ
เออ
อันนี้มันเป็นเรื่องของการตีความของแต่ละคน
เออ
ใช่เราไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได
ตอบดีว่ะ เอ้อจะได้เห็นเออเมื่อไหร่ครับ
น่าช่วงประมาณกรกฎาครับผมคือเดี๋ยวโอบจะต้องคือเมื่อวานเพิ่งถ่าย เอ็ม วี เสร็จเนาะแล้วเราก็เลยอยากจะคือเพลงนี้เราทำมาสักพักหนึ่งแล้วเราอยากจะปล่อยให้มันไปสู่สาธารณชนเป็นที่สักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
โอเค
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมครับ